สวัสดีครับ SevenDoY ครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาดูลูกผสม F2 ตัวนี้กันนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับอายุนะครับ2ปีแล้วนะทุกคน2ปีแล้วนะครับเป็นลูกชุดสุดท้ายของเจ้าโชกุนที่ผมเพาะไว้นะครับทุกคนแม่เนี่ยเป็นลูกสาวของเจ้า SevenDoY นะ ซึ่งผสมออกมาแล้วออกมาเหลืองมากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ่ายขนช้ามากนะครับทุกคนขนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเต็มเองนะครับทุกคนหางชัยนี่ยังไม่สุดนะครับอันนี้จะยาวกว่านี้อีกนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับใจคือที่สุดนะครับไม่แพ้ไก่ตัวไหนในบ้านเลยนะครับตัวนี้ ล่าสุดพี่ชายเพิ่งพาไปได้เฉลยมาหนึ่งนะครับตัวนี้สามารถนะครับพาไปต่อใช้ต่อได้สบายๆนะครับตัวนี้แต่ว่าจะไม่เหมาะกับสายต่อที่ต่อทั้งวันเท่าไหร่นะครับตัวนี้เพราะว่าสายๆมาเนี่ยจะไม่ค่อยขันเท่าไหร่แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมทำออกมาไว้ต่อคลืนนะครับทุกคนแล้วก็ร่างกายเนี่ยไม่เสียเปรียบไก่ป่าแน่นอนนะครับตัวนี้ เล่นได้ทั้ง2แบบนะครับใครจะเล่นคลืนหรือคลืนเม็ดก็เล่นได้หมดสำหรับตัวนี้นะครบเครื่องครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวที่ตีปีกดังที่สุดในบ้านแล้วนะครับตัวนี้ เอาไว้นะครับจะอัปเดตให้เราทุกคนได้ดูนะครับตอนที่หางแบบสุดๆแล้วนะหรือว่าเต็มฟอร์มแบบ 100% นะครับตอนนี้ประมาณสัก 98 นะครับทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับพามาชมไก่เพียงเท่านี้นะครับ SevenDoY สวัสดีครับ